คุณผู้ชมเป็นคนหนึ่งหรือเปล่าคะที่คิดว่าบรรดาเศรษฐีหรือว่าคนรวยเนี่ยเขามาจากกองมรดกนะคะถ้าคุณคิดแบบนั้นบอกได้เลยว่าคิดผิดค่ะเพราะว่าข้อมูลจาก US Trust Insight on Wealth and Wealth นะคะเขาบอกไว้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเศรษฐีอเมริกันที่มีเงินลงทุนนะคะมากกว่า 3 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือคิดเป็นเงินไทยกว่า 104 ล้านบาท 77% นะคะเขามาจากครอบครัวที่เป็นชนชั้นกลางหรือไม่ก็ฐานะแย่กว่านั้นค่ะและอีก 19% นะคะเขามาจากคนยากจนค่ะคำถามก็คือทำไมเขาสามารถสร้างเนื้อสร้างตัวได้กลายเป็นมหาเศรษฐีได้แม้ไม่ได้เกิดมาบนกองเงินกองทองค่ะคำตอบก็คือมี 7 เคล็ดลับนะคะที่ทำให้เขาประสบความสำเร็จและร่ำรวยได้คาถาข้อแรกเลยนะคะก็คือเศรษฐีเหล่านี้เขาเป็นคนลงทุนระยะยาวเลยค่ะเขาบอกนะคะว่าผลตอบแทนสม่ำเสมอคือสิ่งที่สำคัญของการลงทุนดังนั้นเขาจะเป็นคนที่อนุรักษ์นิยมมากๆเลยนะคะไม่ชอบเก็งกำไรไม่ชอบไปจับจังหวะว่าราคาจะขึ้นจะลงซื้อขายตอนไหนดีแต่ว่าจะมีวินัยในการลงทุนแล้วก็หวังเพียงแค่ผลตอบแทนระยะยาวที่สม่ำเสมอมากกว่าข้อ2ค่ะก็คือคิดบวกต่อการลงทุนนะคะมหาเศรษฐีส่วนใหญ่นะคะเขาถือเงินสดแค่ประมาณ 10% เท่านั้นเองเงินที่เหลือส่วนใหญ่ก็เอาไปลงทุนในตลาดหุ้นหรือไม่ก็เป็นสินทรัพย์ที่สามารถต่อยอดมูลค่าเงินให้กับเขาได้ไม่ได้ฝากเงินเอาไว้ในธนาคารเพราะเขามองว่าการลงทุนแม้จะมีความเสี่ยงแต่ผลตอบแทนก็คุ้มค่ากับความเสี่ยงค่ะต่อมาก็คือใช้บัตรเครดิตอย่างชาญฉลาดนะคะบัตรเครดิตเนี่ยไม่ได้ทำให้วินัยทางการเงินเราแย่เสมอไปดังนั้นบรรดามหาเศรษฐีเหล่านี้เขาก็เลยเลือกใช้บัตรเครดิตที่มีอยู่ในมือให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะคะแล้วก็คุ้มค่ามากที่สุดด้วยต่อมาค่ะพวกเขาเหล่านี้รู้จักจัดสรรเงินลงทุนให้หลากหลายนะคะไม่ใช่ไปกระจุกตัวลงทุนแค่สินทรัพย์ใดสินทรัพย์หนึ่งเท่านั้นแต่เขาเลือกลงทุนหลากหลายมากไม่ว่าจะเป็นงานศิลปะนะคะหรือบางคนลงทุนในนาฬิการถยนต์นะคะหรือแม้แต่การลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ด้วยข้อต่อมานะคะคนเหล่านี้เขาเข้าใจเรื่องภาษีค่ะ 55% ยอมรับเลยนะคะว่าเขาจะใช้เรื่องภาษีเนี่ยประกอบการพิจารณาเพื่อตัดสินใจลงทุนด้วยนะคะนั่นหมายความว่าเขาใส่ใจเรื่องภาษีไม่เหมือนกับคนทั่วไปที่ส่วนใหญ่จะละเลยเรื่องนี้นะคะส่วนข้อที่ 6 ก็คือเขาจัดการเงินเป็นนะคะส่วนใหญ่เนี่ยเรื่องการเงินจะถูกปลูกฝังมาตั้งแต่ยังเล็กแล้วนะคะครอบครัวก็มีส่วนสำคัญที่จะทำให้เขาเหล่านี้สามารถมีความมั่งคั่งแล้วก็ร่ำรวยได้ดังนั้นต้องปลูกฝังตั้งแต่ยังเด็กสุดท้ายก็คือใจบุญสุนทานนะคะ 65% ของมหาเศรษฐีเหล่านี้เขาบอกไว้เลยค่ะว่าครอบครัวแล้วก็คนที่เขาอยู่ด้วยนั้นแบ่งเงินให้กับคนอื่นเสมอนะคะก็เลยปลูกฝังมาเป็นนิสัยให้กับเขาไม่ว่าจะมีหรือจะไม่มีเขาก็แบ่งปันแล้วก็ใจบุญสุนทานเสมอด้วยค่ะ